จัดเปรตอื้ออื้ออื้อ พ้นปรากฏเนี่ยล้ำติดน้ำตาลมาโลเลือแล้วปักเสือใจแล้วอ่ะ มึงเลย กันแรงเรื่องกินแล้วเป็นยาน กันเป็นยานซับนะ ซับแล้วจานนำแข็งลงไป จานนำแกงก้นต่อซับก็ได้เสร็จแล้วโรยตัวงอกแล้วใส่พริกป่นบีบจมน้ำใส่ทุกน้ำปลาหรือว่าเกลือป่นใส่ลงเล็กน้อยแล้วเจ้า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  ไอ้ไรนุ่มจีนนั่นนะ แต่นุ่มจีนไม่พักไม่ใจร้อยหรอกแก นุ่มจีนต้องยังพัก ในอันวันก่อนกูไปกินของเจ้าอันเตนคร ตัดปักควางสักหลายได้ ไม่พักเดียวเดียว พอกูตามมาลูกแตงก็ตำหูนวด ว่าแม่กาพักหมดแล้วเว้ย น่าว่าคนตกลาววันนี้ว่ะ ว่าลูกแตงหมดแล้วเว้ยเออตกทุกวันเลยในวันนี้ล่ะ กันนะเดือนมกราแล้วเดือนไอเดือนยียังตกว่ะ ว่าลูกเนียงมาไม่เออเออไม่ใจได้ตัดแล้วอย่างว่ะ กูโกรธแต่พอกูป้าจานนุ่มจีนไม่กินแกรู้ว่ะ ไปถึงกูไม่รู้ลูกแตงก็อยู่แกรู้ว่าเออไม่รู้ลูกตัวก็อยู่แกรู้ว่า เห็นกว่าเกี้ยวเกี้ยวจักซอกได้กูหยิบมาตึงใส่ปากแคบเคียวหัวใจเข้มเข้มคายออกมาแลกกันแล้วพี่ได้อะ เลือดตั้งเป ไอ้ลูกตัวไรออกเลือดโตก็หูเคี้ยว นั่นจะจากกล้องลุยเลยกู ประจำเนี่ยหูไม่คบคอให้ตายเนี่ย แล้วก็เร่ร่อยนักนะกลางวันแรงเรื่องกินบอกกลางคืนนอนบื้อ อันคืนว่าก็ควันว่าปัดก๋วยเตี๋ยวจี้พระจุบกูปอนเสง คืนว่าชื่อแรงว่านอนนอนยกขึ้นตึงจี้วานกูแก่ตาย ซอยว่าจ้าในควันกูควันว่ากินเรียน กูเยี่ยมเห็นว่ายุ่มเรื่องแล้วนี่เรียนยกขึ้นแหลนพอน เล่นซอยเรียนโรไม่ ซอย ไม่เล่นตาเบตึงขี้แล้ว แต่ผมแบมึงแต่ตาแบกูโดน โดนเหรอตาแบกูอ่ะ อันแรงไอ้แตงไอ้แตงจะมากูซับหัวเอาดวงเลยแต่ แตงไอ้จริงนักที่เดี๋ยวจงวันนี้วันไรกัน วันนี้วันเสาร์ โอ้วันเสาร์เบาโฉกจะโลกไม่ดี ห้าของคริสตำไรชีวิตความทุกข์นี้ครับตึงตัว แต่งไม่ได้แต่งไม่ได้ ถ้าวันอาทิตย์ปิดโชค จะโลกไม่ดี ห้าของคริสตำไรชีวิตความทุกข์นี้ลบตึงตัวอันตรายกัน ถ้าวันพุธสุดโชค ใช่แล้วจะโลกไม่ดีแล้ว ห้าของคริสตำไรชีวิตความทุกข์นี้ครับตึงตัวแต่งไม่ได้ ถ้าวันอาทิตย์กัดโชค จะโลกไม่ดี ห้าของคริสตำไรชีวิตกันตั้งปีไม่ใจปักแตงนี่ แปรก้องกูนี่ควันได้ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เลย เสาร์อาทิตย์ควันที่เสจีบเสจัวโบก ปี อีแตงไม่เคยเห็นแตงเคย เครียด ในดูเครียดอะไรกันนักหน้าตองกับโต ของกูเครียดได้จริงหนึ่งเจ้าโจ นี่ครูแกโรงเรียนกลางบ้านกูแกรถลืมขึ้นสแตนไอ้เปรตนี่ยืมรถกูยิกไป คุณครูกับคุณครูลืมขึ้นสแตนนะ ครูว่าขอบคุณแกที่อุตส่าห์มาบอกนี่เป็นไรวะ ก็เลี้ยวครับพลัดดังพรึง ซอยเห็นพลัดหัวของกูใจขึ้นที่กันกันแล้ว ได้ แล้วแกต่อยหัวพ่อหัวก็ลงเม็ดหัวเลย เจ้าโจ้แล้วกี้ออกทิ้งหนึ่งอันขึ้นก่อนก็ไปนอนแกกังแกล่าริมน้ำ ควายต้องได้ยิ่งในที่เห็นเบิด เสียงดังอยู่อย่ากระปิดทองอย่าค่ะอย่าอย่ามิ่งเอานะคะอย่าค่ะเดี๋ยวน้องตูเดี๋ยวใครมาเห็นปิดสวิตไปก่อนสิ อย่าค่ะอย่าค่ะ ควายต้องได้ยิ่งไหนกูกล้านไปแลกกันแล้วพี่เลย ชอยนอนแรงคนเดียวยิบลูกไข่แววอยู่ อย่าค่ะอย่าค่ะปลีดว่า แต่ผมปิดสวิตไฟว่าตามเคียงป๋อง ความสุขไว้เออ มันเป็นความสุขที่คุณดื่มได้อะ <laughs> แต่จีบเด็กป่านิดแล้วนี้แต่โผกหัวดิ โผกหัว ใช้เห็นโผกหัวเล่นกีฬาไว้ เล่นไอ้ร้อยไอ้ร้อยตัวโลกลมๆที่คลายบอล ไอ้ร้อยตัวมันบอลโอดิบ ไอ้ร้อยก็ว่าโอดิบ ไอ้ร้อยโอดิบหรือก็ว่าที่โลกกลมๆมันบอลอ๋อบุกบุก คอยแรงนะ ผมไม่จำรู้เรื่องเลยอ๋อมันเต่าแต่เรื่องกินสิ่งเดียว ถ้าพอเรื่องกินแล้วจำนานกว่าบ้าน เออจริง กินอีไตลิมแล้วไม่ใช่โอ้หน้าเลย อันกูแต่ว่าพระ กูเดินเป็นจัวโบงกูได้ โลครึ่งครึ่งโล มึงอ่ะพระเออไอ้โต้ไม้พุทธก็ว่าขึ้นกอมนี่กูออกไปข้างหน้า กูเดิน ครึ่งจัวโบงได้สองโล กูไม่เห็นปลา แล้วกูไม่ว่าที่ว่าได้ปลาเล่นว่าได้สองโลตั้งไฟตั้งกราบมันอ๋อ ปี้ครับ แต่เราจะจบเรื่องหัวก็ชอบ กับหัวชอบ หัวเออ